ไปวันนี้ได้สัมภาษณ์มาคนมาโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะกลุ่มรามเนี่ยมามีตั้งแต่ เป็นกรรมกรเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเป็นนักสื่อสารทำให้คนรักทั้งประเทศตายแน่เนี่ยใช่ไหม โอ้โห ไปไหนไม่ต้องมีโรงแรมเลย
ทำสิ่งพิมพ์ด้วยครับ เราคิดอะไรเนี่ยพระมดสุเสรีนะครับ
นั่นนะนั่นนะ
ครับผม
อย่างตายแน่เนี่ยคนรักทั่วประเทศเลยไปกินบ้านไหนก็ได้โอ้โหเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ
ครับ
ไม่ธรรมดานะ <laughs> รู้สึกว่า แกทำได้ขนาดนี้เราถึงโอ้โหสิ่งมหัศจรรย์มากเลยตายแน่ทำเนี่ยนะ สิ่งมหัศจรรย์แล้วก็มาคนทำงานฟรีนั่นตายแน่ก็ทำงานฟรีแต่อยู่นอกขอบเขตมีปีกฟ้าก็มาทำงานฟรีอยู่ที่ชมรเชียงใหม่โอ้เสียสละจนมีเป้าหมายจะบรรลุธรรมในชาตินี้โอ้เจ๋งจริงๆเลยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยปีกฟ้าเนี่ยโอ้โหถือว่า เข้มเรียกว่าน่าดูจริงๆเลยนะแล้วก็มาท่านรานศิลป์สมณะใช่ไหมสิกขมาศมีสิกขมาศพุทธพรนวล มีทั้งทิศเดิมแท้มีทั้งป่าฟ้านวลมีคุณมานพต่างๆนานา นะ มีเป็นเตวินิยธโรเนี่ยเป็นเตวินเนี่ยก็เรียกว่าผู้ที่เอาภาระมวลมนุษยชาติอย่างเต็มที่นะ เรียกว่าเสียสละเต็มที่ทำงานดูแลกิจการศีรษะอโศกอย่าง ดีมาทีเดียวนะเสียสละเต็มที่ทำงานทุกอย่างทำทุกหน้าที่ ที่จะทำได้นะเป็นการเสียสละนะ จนมาที่ยังติ่งนี่ก็โอ้โห เป็นมนุษย์กินมังสวิรัติอยู่บนดอยเศรษฐกิจพอเพียงใช้ชีวิตแบบคนจน เป็นคนโสดอะแสนจะสบายรู้สึกเป็นคนโสดมันจะสบายหลายคนนะเนี่ยนะ
ครับ
เออ นะไม่รู้คนแต่งงานริษยาเปล่าน้อเนี่ยนะ ใช่ไหม
ครับ
เป็นอย่างนั้น จนมาบวชกันเยอะแยะมากมายแล้วมีทิศไอ้คุณมานพก็เป็นประธานชมรมรุ่นแรกก็อยู่ที่ ไอ้สิงห์บุรี
ครับ
จนมาปฏิบัติธรรมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะสี่สิบปีแต่มา ว่าคุ้ม แม้จากรายการนี้ฟังแล้วก็คุ้มมากเลยโอ้โหคนมันมาเสียสละได้ขนาดนี้มาทำงานฟรีมันเขมรไทยแท้ก็มาทำงานฟรี เขมรนี่ก็มีลูกมีเมียใช่ไหม ก็ยังมาทำงานฟรีได้เลยโอ้มหัศจรรย์นะเนี่ยไม่ธรรมดานะคนคนมีลูกมีเมียต้องหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใช่ไหม ไอ้นี่มันไม่ได้หาเงินที่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมาอยู่วัดอยู่วา มาเสียสละ เออมนุษย์มณีพวกนี้แปลกจริงๆเลยนะ ก็มีแต่ไปขยันทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเพื่อจะมีบ้านมีเรือนมีนั่นไม่ไม่ไป นะ อยู่กัน อย่างไอ้ ติ้วนี่ก็โอ้ดูแลเด็กอุ้มเด็กอยู่แล้วนะวันหนึ่งก็เลี้ยงแต่เด็กนะ นะสนใจแต่เด็กอย่างเดียวจะเป็นเท่านั้นเอง ท่านมือมั่นเนี่ย
ครับ
ทำงานเยอะแยะมากมายหลายอย่างขยันนะจนเด็กโอ้น่าประทับใจมากเช้าก็ไปตื่นไปปลุกเด็กแล้วเปิดเพลงไอ้นู่นไอ้นี่เยอะแยะมากมายนะดูแลขยันขันแข็งสอนเด็กเนี่ยโอ้รับสอนไม่รู้กี่วิชาจนนับไม่ถ้วนนะ เยอะแยะ ดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะ เท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยอาจารย์จัดรายการนี้ก็ประทับใจนะว่าบุคคลเหล่านี้เสียสละมาเป็นสิบสิบปียี่สิบปี ต่างๆนานาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในสังคม นั้นกลุ่มรามบูชาธรรมที่ตั้งขึ้นมานักศึกษาปฏิบัติธรรมตั้งขึ้นมาเนี่ย คุ้ม เกินค่าค่ามันประเสริฐทำให้คนเป็นคนประเสริฐทำให้คนมาเสียสละทำงานฟรีได้ เป็นชีวิตที่ น่าสรรเสริญน่าเคารพบูชานะคนที่เสียสละทำงานฟรีได้คนที่มาทำทำสิ่งเพียงถือศีลห้ากินมังสวิรัติได้เนี่ย แต่ผมว่าสิ่งที่มีคุ้มค่ามากที่สุดเลยนะ มีคุณค่าประเสริฐมากในชีวิต ถ้าบุคลากรเหล่านี้ก็จะไปช่วยสังคมอยู่เยอะแยะมากมายนะกลุ่มนี้ อันนี้นักศึกษาเนี่ยถ้าเราอย่างที่พันเตวินก็ฝากไว้หรือที่เดิมแท้ก็ฝากไว้เราน่าจะสัมพันธ์กันก็ดีเหมือนกันนะ แต่มาก็เห็นด้วยว่าเราน่ากลุ่มนี้น่าจะมีการติดต่อกัน ว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนบ้างใช่ไหมอาจจะประชุมออนไลน์เดือนละครั้งใช่ไหม เออมาโผล่หน้าเจอกันบ้างเอ้ยอยู่ไหนตอนนี้ทำอะไรอะไรเนี่ยนะทักทายปราศัยกันเนี่ยมันจะได้รู้กันว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างแล้วมันจะไปดูขุดดูใช่ไหม ว่าแต่ละคนไปทำอะไรตรงไหนบ้างมันจะเป็นพลังการทำงานเพื่อสังคมนะ นะที่ดีอะไรเงี้ย อาตมาว่าเป็นอย่างนั้นมันยุคที่เราจะมามาทวงดุลพวกอะไรนักศึกษาทุกวันนี้ที่ม็อบราษฎรทั้งหลาย เรียกร้องประชาธิปไตยทั้งหลายนะนะไปทำแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะ เราเนี่ยเอาคนเหล่านี้ที่เป็นนักศึกษารุ่นเก่าเนี่ยเขาทำยังไง แล้วทุกวันนี้มันเป็นยังไงประเทศชาติเป็นยังไงสังคมเป็นยังไง ผมว่านะท่านมือมั่นนะ
ครับ
ท่านเป็นคนดูแลเนี่ยท่านก็ ลอง
ก็จะลองทำดูครับ
ขนขวายดูคือประชุมทางออนไลน์ง่ายตายมากเลยทางซูมเนี่ยนะ
ครับ
ทุกคนมาโผล่
ก็ที่ผ่านมานี่ก็ประชุมทางออนไลน์มาสามครั้งแล้วครับ ก่อนที่จะจัดงานนี่ครับ
นั่นแหละแต่ว่า
แล้วก็พฤหัสหน้าก็จะประชุมกันอีกทีนึง
นั่นแหละอาจจะเจอกันเดือนละครั้งใช่ไหม
ครับ ต่อไปครับผม
ก็มีโทรศัพท์ทุกคนอยู่แล้วไม่มีใครไม่มีโทรศัพท์เราผมเชื่อ
ครับ
ใช่ไหม ก็จ่อที่หน้าโทรศัพท์มันก็ซูมกันมาก็เห็นหน้ากันหมดแล้ว
ครับ
ว่าไงเพื่อนไปทำถึงไหนรายงานดูซิเป็นเงินอย่างนี้ไปบ้างนะยุคโควิดไปหากันไม่ได้ก็เจอกันทางด้านนี้ แล้วก็ถามสารทุกข์ดิบถามวิธีการทำงานกันอย่างติ่งเนี่ยเราไม่ถามเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาทำอะไรบ้างใช่ไหม
ครับ
บนนั้นบนบนที่บ้านเขานะแต่ละคนอย่างที่เดิมแท้ก็บอกคนที่อยู่นราธิวาสเนี่ย
ครับ
เขาไปทำอะไรแบบเนี้ยนะไปดูอย่างตายแน่เงี้ยถ้าไม่ถามรายละเอียดเขาก็ไม่รู้นะ
ครับ
เราก็ดูเขาทำรายการเฉยๆไปถามรายละเอียดเขารู้อ๋อเขาใช้ชีวิตแบบไม่เอาสตังค์เขาเบิกเงินแค่ค่าน้ำมัน
ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลยปกติคนที่ขับรถชาวอโศกเนี่ยมันไม่เบิกค่าน้ำมันอย่างเดียวมันเบิกค่ากินค่าอะไรเยอะแยะนะ
ครับ
ค่าสารพัดสารเพโอ้โหฟุ้งขนาดอยู่ในวัดนี่สู้ตายแน่ไม่ได้เลย
ครับ <chuckles>
นั่นแหละ เบิกไปฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยไอ้นู่นไอ้นี่เยอะมากมายเนี่ยสู้ตายแน่ไม่ได้เลย
ครับ
ตายแน่เบิกแค่นะค่าน้ำมันค่ากินค่าอยู่ไม่เอาเลยนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากผมจะเออประทับใจในสิ่งที่ ที่เขาสามารถประพฤติสิ่งเหล่านี้ได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าในสังคมที่เราควรจะยกย่องและก็เชียร์ คนทำแบบนี้ได้ยืนหยัดแบบนี้ได้ขณะศิษย์เก่าสมาธิขาเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เลย ที่จะเป็นลักษณะนี้ที่จะทำอย่างตายแน่นี้ได้เนี่ยทำเพื่อประโยชน์สังคมและไม่เอาอะไรเลย แล้วก็ให้สังคมเลี้ยงไว้โอ้โหเขาจะคิดถึงว่าอนาคตให้สังคมบอกอาคาได้ด้วยเนี่ย
ครับ
นะมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งของคนเสียสละเพื่อสังคมคนที่อยู่ภายในก็อีกมุมหนึ่งเสียสละเพื่อสังคม
ครับ
มันทั้งมีภายในและทั้งมีภายนอกประกอบกันมันถึงจะสมบูรณ์
ครับ ครับ
มันไม่ใช่ว่าต้องไปทำเลียนแบบกันอันถัดไปแน่เขาตัดข้างนอกใช่ไหม
ครับ
คนที่ตัดข้างในก็ว่าไปอย่างพวกไทยแท้พวกปีกฟ้าพวกสมณะสิกขามาเนี่ยก็ทำข้างในให้มันดี คนทำข้างนอกก็ตอบรับกันเงี้ยมันทำมีทั้งนอกทั้งใน
ครับ
ตรงผมว่าสังคมมันจะสมบูรณ์นะ
ครับ
เห็นใช่ไหมแล้วก็จะเจริญขึ้นนะเข้ามาข้างในแล้วก็สร้างไปออกไปทำงานภายนอกอะไรได้เนี่ย วันนี้รายการผมนึกว่าเวลาเวลาจะไม่พอ เวลาเหลือพอดีพอดีนะ
เรื่อง <chuckles> ครับพอดีนะครับ
ก็ถือว่าใช้ได้นะไม่เกินไปไม่อะไรไปก็ต้องขอบคุณคนที่ก่อตั้ง กลุ่มรามบูชาธรรมมา กลุ่มนักศึกษาสมาคมนักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรมมาผู้ที่เอาภาระขนขวายผมก็อยู่ในทีมนั้นด้วย ที่ทำให้คนเหล่านี้พัฒนาช่วยเหลือมนุษยชาติผมว่าได้คนหนึ่งก็คุ้มแล้วนี่มันเกินหนึ่งคนเกินสองคนเกินสามคนเกินสี่คน
ครับ
ทุกอย่างมันก็เจริญขึ้นเนี่ยถือว่าดีที่สุดละเท่าที่จะดีได้วันนี้ก็ขอจบรายการสี่สิบปีรปทหรือรามบูชาธรรม ระลึกถึงกันแล้วระลึกแล้วก็ทำไม ชื่นใจเจริญธรรมทุกคน
สาธุ
สี่สิบ ปี รามบูชาธรรม จากวันนั้นในเทศกาลงาน วิสาขบูชาสองสี่ ณ สวนลุมพินี ที่มีการประชุมก่อตั้งกลุ่มรามบูชาธรรม จนเกิดการจัดกิจกรรมงานรามบูชาอาสาฬหะสองสี่ ขึ้นณลานพ่อขุน มหาวิทยาลัยรามคำแหง เหตุครั้งนั้นถือเป็นจุดเริ่มต้นของขบวนคนหนุ่มสาว นักศึกษาภายใต้การดูแลของนักบวชชาวโศก อันมีพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เป็นต้นทาง เพื่อเผยแพร่ธรรมะและอาหารมังสวิรัติแก่ชาวรามคำแหงและชาวไทยที่สนใจเรื่อยมา
เรา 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 ทำเป็นธรรมทำเราทำรำบูช ธรรม รามบูชาธรรม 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 รามบูชาธรรมทำเป็นธรรมทำเราทำรามบูชาธรรม มันศึกษา
การก่อกำเนิดของกลุ่มรามบูชาธรรม ได้เป็นที่รวมตัวของคนหนุ่มสาว รุ่นแล้วรุ่นเล่า จากพี่สู่น้องจากเนาะจากเพื่อนสู่เพื่อน ทำกิจกรรมต่อเนื่องปีแล้วปีเล่า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เกิดการขยายตัวจากรามบูชาธรรม เป็นชมรมนักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรม
เทิดบูชานำหน้าสร้างสรรค์ สายใยมวลมิตร ผูกจิตสัมพันธ์
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีการร่วมจัดตั้งสโมสรศิษย์เก่านักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรม จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กลุ่มรามบูชาธรรม และสโมสรจึงได้แปรเปลี่ยนสภาพตามกาลเวลาและเหตุการณ์มาเป็นสมาคมนักศึกษา ผู้ปฏิบัติธรรม หรือ นสปท และเปลี่ยนกิจกรรม เป็นงานคืนสู่เหย้าเข้าคืนรังครั้งที่หนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กระบวนการกระบวนการนี้ หากเปรียบเทียบเป็นดั่งสายน้ำเล็กๆสายหนึ่งที่ไหลเวียนมาบรรจบกับ สายน้ำใหญ่แห่งอโศก สายน้ำนี้ ได้ผ่านกาลเวลาและผ่านช่วงกระแสที่เชี่ยวกราก มาจนถึงปัจจุบัน ที่แม้กระแสน้ำได้ลด ระดับและลดความแรงลงไป แต่ก็ยังมีไหลหนุนเนื่องลำธารน้ำใหญ่แห่งอโศกอยู่ตลอดเวลา จากวันนั้นถึงวันนี้ จึงขอเคารพ จิตวิญญาณและอุดมคติของคนหนุ่มสาวเหล่านั้น
รั้วน้ำเงินทอง ใช่เพียงจริงจัง ทั้งยังจริงใจ มั่นคงใน ศรัทธาหมายปอง ห่างไกลชีวิต โศกจิตเศร้าหมอง ร่มธรรมคุ้มครอง ของเรา สงบร่มเย็น
จากวันนั้นถึงวันนี้ จึงขอเคารพ จิตวิญญาณและอุดมคติของคนหนุ่มสาวเหล่านั้น ทั้งที่ยังคงดำเนินอยู่ และผู้ที่ได้จากไปแล้ว ชั่วนิรันดร์ สี่สิบ ปีรามบูชาธรรม
บูรณา
ใช่เพียงจริงจัง
คุณค่านิย ทั้งยังจริงใจ เปี่ยมอุดม มั่นคงใน น้ำใจไมตรี ศรัทธาหมายปอง นำความเป็นไทย ห่างไกลชีวิต ภาคภูมิยินดี โศกจิตเศร้าหมอง สู่ประเพณี ร่มธรรมคุ้มครอง ดีงาม ของเรา รั้วน้ำเงินทอง ใช่เพียงจริงจัง ทั้งยังจริงใจ มั่นคงใน ศรัทธาหมายปอง ห่างไกลชีวิต โศกจิตเศร้าหมอง ร่มธรรมคุ้มครอง ของเรา สงบร่มเย็น สงบร่มเย็น สงบร่มเย็น